เราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยแล้วก็ใน ลดต้นทุนการผลิตด้วยนะ
ครับ
ต้องใช้เทคนิคนี้
เอกนะครับอาจารย์ก็ครับสวนมะพร้าว
เอกโอเค
Y.Farmily ครับ
ครับครับ
ก็มีพื้นที่เพาะปลูกประมาณ40 ไร่ครับ
40 ไร่แล้วก็ทำแบบอินทรีย์เนาะ
ครับ ทำแบบอินทรีย์อยู่ครับเป็น
ครับครับ
ขอตามมาตรฐาน EU ครับตอนนี้ได้แล้วไป35
อ๋อครับครับ
ไร่อีกประมาณ5
อ๋อ
ไร่อยู่ในระยะปรับเปลี่ยนครับ
อ๋อครับครับ
ปัญหาก็คือ เรื่องปริมาณผลผลิตครับนะฮะ
อืม
ก็คือมันผลผลิตน้อยนะครับแล้วก็ ลูกตัวคุณภาพผลผลิตเองอะครับคือลูกทุยกับแตก
ยกทุยกระแตกโอเค
ครับอันนี้ปัญหาที่เจอครับ
อ่าฮะ
หลัก
แล้วไอ้ปัญหาแมลงอะไรเจอบ้างไหมพวกด้วงอะไร
ๆปัญหาแมลงเจอเมื่อปีที่แล้วเจอหนักมาก
อ๋อ
เมื่อกี้ที่เราอาจารย์40 ไร่เนี่ยโดนไป35 ไร่
อ๋อเหรอ
<laughs> โดนเกลี้ยงเลย
พวกด้วงนะฮะ
เจอหนอนหัวดำครับ
อ๋อนอนหัวดำ
โดนหนอนหัวดำลงครับแต่ตอนนี้ก็เพลาๆลงแล้วเพราะว่า มีการปล่อยแตนเบียนช่วยตลอดเวลาครับ
อ๋อครับ ครับครับครับ จากที่วันนั้นที่ผมมาตรวจนะจริงๆก็ค่าทหารมันก็พอได้อยู่นะผมดูแต่ว่าที่ขุดวันนั้นนะผมเอาขุดดูด้วยมีรากมีปัญหาเหมือนกันนะที่จำได้นะมีรากมีไหม้ดำๆอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะเกิดจากเชื้อที่เคยเจอเชื้อพิเทียมฟิวซาเรียมอะไรพวกเนี้ยที่ผมเจอและอีกส่วนหนึ่งก็คือ ไอ้หญ้าที่เราตัดหรือทางมะพร้าวอะนะที่มันแห้งที่มันลงมาทับถมกันเนี่ยมันอยู่ใกล้ต้นมากเลยนะ แล้วก็วัดลงไปเนี่ยแล้วมันไม่ย่อย นี่สาเหตุที่ไม่ย่อยเพราะไม่มีจุลินทรีย์ จากประสบการณ์ผมเนี่ยถ้าทำอินทรีย์เนี่ยผมจะจับเรื่องดินเป็นหัวใจสำคัญเรื่องดินหมายว่าจะต้องมี pH ของดินเหมาะสม pH ของดินเหมาะสมต่อการดูดอาหารของพืชนั่นก็คือควรจะมี pH อยู่ที่ 6.5 ถึง 6.8
ครับ
นะแล้วก็ธาตุอาหารเนี่ยแล้วแต่การจัดการธาตุอาหารที่การจัดการธาตุอาหารเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจังหวะที่เราจะสมมติว่าช่วงเนี้ยใบยอดอ่อนที่มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย มันสั้นลงเรื่อยๆพวกเคมีต้องการให้ยอดอ่อนให้ใบใหม่นะที่มันพุ่งให้มันยาวแล้วนั่นเนี่ยผมช่วงแรกผมก็จะให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมทำอ่ะผมเป็นปุ๋ยอินทรีย์สูตรไนโตรเจนสูงมันจะยอดจะยาวพุ่งพอพุ่งเสร็จปั๊บ ผมก็จะมาให้ใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์สูตรที่มีเทียบ NPK นะให้มันแข็งแรงนะทีนี้ถ้ากรณีอีกขั้นหนึ่งถ้ามันออกดอกน้อยเนี่ยดอกมันไม่เสมอช่อเขาเรียกอะไรทลาย ออกไม่เสมอนะ ออกมั่งเว้นมั่งหรือไม่เสมอแล้วออกมาดอกไม่สมบูรณ์เนี่ยผมจะมีปุ๋ยอินทรีย์ไฮพีไฮฟอสฟอรัสไอตัวที่จะเร่งสะสมตาดอกอะไรพวกนี้
ครับ
นะแล้วก็สุดท้ายก็คือถ้าผล มะพร้าวเนี่ย มันเล็กมันไม่ใหญ่มันไม่เข้ารูปทรงว่างั้นเถอะนะผมจะมีปุ๋ยอินทรีย์สูตรไฮเคโพแทสเซียมสูงทั้งนี้เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์แต่ละสูตรเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์ที่วิจัยแล้วเนี่ยไปย่อยวัตถุดิบต่างๆมันตรงเนี้ยเวลามาจัดการในสวนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเรามีเครื่องมือมาวัดหมดเลยวันนั้นเอกเห็นไหมนะที่ผมมาวัดนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้จับเรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ ใช่ครับ ครับ
นี่ก็เป็นภาพรวมๆก็ทีนี้ต้องบอกว่าทุกตัวเนี่ยผมจะมีจุลินทรีย์หมดเลยนะแต่ว่า
ได้ครับ ครับ
จุลินทรีย์พวกเนี้ยก็อยากจะบอกพวกเรานิดว่า ผมทำจากตัวจุลินทรีย์หัวเชื้อเลยเพราะซึ่งตรงนี้ผมจะไม่มีระบบต่อเชื้อเพราะว่าการเอาไปต่อเชื้อแล้วน้ำที่เอามาต่อไม่ฆ่าเชื้อมั่งอะไรมั่งเพราะมันผิดหลักวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นเราทำแบบเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่ จะทำตรงนี้ผมว่าให้จับเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องแรกที่ผมพูดก็คือเรื่องของ การปรับปรุง ดิน
ครับ
เป็นหัวใจสำคัญ เราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยแล้วก็ใน ลดต้นทุนการผลิตด้วยนะ
ครับ
ต้องใช้เทคนิคนี้
ผลิตภัณฑ์ของเราครับก็เริ่มจากตัวน้ำตาลสดที่เป็นเครื่องดื่มครับเป็นน้ำตาลใสที่เราไปเก็บมาเนาะแล้วก็มากรองออกต้มให้เดือดเพื่อฆ่าเชื้อก็เป็นน้ำตาลสดแท้แบบ 100% ครับได้กลิ่นหอมอร่อยตามฤดูกาลครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อน้ำตาลตัวนี้ถูกนำไปเคี่ยวก็จะกลายเป็นน้ำตาลรูปแบบต่างๆครับจะเริ่มจากตัวที่เป็นไซรัปใช้แทนเหมือนพวกน้ำเชื่อมครับแล้วก็มาเป็นน้ำตาลปึกในรูปแบบดั้งเดิมครับแต่ก็มีบรรจุภัณฑ์2แบบให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวที่เป็นน้ำตาลผงนะครับก็อันนี้จะใช้งานง่ายหน่อยก็เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้เราน่าจะเคยคุ้นเคยกับการใช้น้ำงานเหมือนน้ำตาลทรายเราก็เลยทำออกมาเป็นในรูปแบบผงเพื่อที่จะได้ใช้งานได้ง่ายนะครับสุดท้ายจะเป็นเรื่องของน้ำส้มสายชูเป็น vinegar นะครับคือในระหว่างขั้นตอนการทำน้ำตาลเนี่ยมันจะมีฟองน้ำตาลเกิดขึ้นเพื่อไม่ให้ไอ้ฟองน้ำตาลที่ตักออกเนี่ยเสียนะครับเราเอาฟองน้ำตาลเนี่ยกลับไปหมักอยู่ในไหซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเนี่ยที่เขาก็ทำกันมานานนะคนสมัยก่อนไม่เคยต้องซื้อน้ำส้มสายชูกิน เนี่ยครับก็จะเป็นน้ำส้มสายชูที่หมักจากฟองน้ำตาลมะพร้าวถ้าเทียบกับต่างประเทศจะเหมือนพวก Apple Cider Vinegar จริงๆบ้านเราก็มีที่ทำจากฟองน้ำตาลมะพร้าวครับเป็นน้ำส้มสายชูหมักครับยังมีตัวของวัฟเฟิลเมื่อกี้นะครับจริงๆตัวของวัฟเฟิลเนี่ยแนวคิดหนึ่ง คือที่นี่เราพยายามทำเป็นเหมือนเรื่อง circular economy ด้วยเราไม่อยากให้มันมี waste มะพร้าวเนี่ยนอกจากเราทำน้ำตาลแล้วจริงๆเราก็มีมะพร้าวน้ำหอมที่ขายเป็นปกติบางทีตอนเราเก็บมาเนี่ยเราไม่สามารถคัดสเปคที่มันแน่นอนได้นะครับมันก็จะมีเนื้อหนาบ้างเนื้ออ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยมะพร้าวน้ำหอมพอดีเนื้อหนาเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เราก็เลยเอาไอ้เนื้อมะพร้าวในสวนเนี่ยนะมาทำเป็นตัววัฟเฟิลนะครับคือหลายๆคนกินแล้วอาจจะไม่รู้สึกว่าโอ้มันแข็งกระด้างเพราะจริงๆเราเอาไปทำใน process ในสูตรของเรานะครับแต่ตัวจุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะได้ไม่มีเนื้อหนาเหลือทิ้งด้วยนะครับก็มาทำเป็นวัฟเฟิลมะพร้าวนะครับมาควบกับแป้งข้าวเหนียวสายพันธุ์ไทยของเราครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สวนเราครับที่มาแล้วก็สามารถรับประทานได้ครับครับจริงๆโซนห้องตรงนี้เนาะที่เราใช้ในการ อธิบายกันอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็มันเป็นเหมือนเรียกว่า multi function ครับในวันทั่วๆไปใครที่มาตรงนี้มันก็เป็นคาเฟ่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็เปิดพื้นที่ตรงนี้ให้ ใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมนะครับทั้งของตัวเราเองและก็ผู้ที่สนใจในกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องสวนเกษตรอินทรีย์เองนะครับหรือว่ากิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้เช่าใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับได้ทั้งโซนที่ในห้องนี้นะครับหรือว่าโซนที่อยู่ด้านนอกนะครับที่เป็นบริเวณเตาเคี่ยวน้ำตาลก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ